วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบผลแสงตื่นในสาม map วันพีชชื่อดัง Blox Fruits Fruit Battlegrounds King Legacy แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสาม map นี้ map ไหนจะเจ๋งที่สุด ไปเริ่มกันที่ Blox Fruits จะไก่ตันหกหมัด หรือไก่ตันเจ็ดหมัด จนกระทั่งไปถึงไก่ตันเผ่า วี สี่ tier สิบ คุณภาพคุ้มค่า คุ้มราคาจากฟาร์มชั้นยอดที่ Naybux Shop มาครับ มาดูผลแสงกันใน Blox Fruits นะฮะ นี่มา <laughs> ติดตลกวะเนี่ยผลแสงใน Blox Fruits นะฮะเป็นระดับ epic นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นโมเดลดาวแบบนี้เลยนะ นี่ น่ารักมากเออนี่นี่กระโดดด้วยนะฮะ คือน้องโคตรน่ารักเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปอีสกันเลยนะครับผม Let's go นี่ลงทุนเปลี่ยนผลช้างเลยนะเรียบร้อยนะฮะ ผลแสงตื่นใน Blox Fruits ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี skill อะไรบ้างฮะ เบื้องต้นนะฮะ เราก็จะมีอาวุธเป็นหอกแสงแบบนี้เลยครับอ่าฮะโคตรเท่บอกเลย อันนี้สามารถใช้ตีได้ โอ้โห damage แรงซะด้วย ถือว่าเป็นอาวุธที่แจ่มแมวเลยทีเดียวนะฮะ ใช้ตีได้แล้วก็ระยะไกลด้วยนะครับผม มาดูที่ skill แรกนะฮะสำหรับผลแสง skill แรกครับ Divine Arrow อ่าฮะ วุ้ย ธนูนะครับ เป็นการยิงธนูนั่นเอง โอ้โห อ่ะ ลองยิงดูสิ เกตครี รู้สึกว่า skill นี้เนี่ย เราต้องยิงจากบนฟ้ามันถึงจะเห็นภาพและประสิทธิภาพที่เต็มเหนี่ยวนะครับผม โอเค มาครับ นี่มีการชาร์จสามรอบนะ ถ้าเกิดเห็นแสง ปัง โอ้ย วงอย่างกว้าง จะสังเกตนะฮะ คือเขาจะมีการชาร์จถึงสามรอบนะ ถ้าเกิดอ่าเราชาร์จไม่ถึงยิงไปเลยเนี่ย มันก็จะมีแค่เม็ดเดียวนะฮะ ถ้าเรารออีกสักแป๊บหนึ่งมันก็จะมีสามเม็ดให้นะฮะ ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ซึ่งตัว skill เนี่ยฮะ เท่าที่ดูมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการติด burning อะไรแต่อย่างใดนะฮะ เป็นการทำ damage ไปเลยนะครับผมทุกคนครับอ่าต่อไปครับ skill ที่สอง Hand of the Emperor นะฮะผมมาดูกันว่าเป็นยังไง ปึ๊บ โอ้ เป็นการฉีดลำแสงนะฮะ ฉีดลำแสงของแสงนะฮะ เออ พูดได้ให้งง เออ อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้ดูมุมสูงดู คือเราใช้มือของเราเนี่ยปล่อยพลังแสงแบบนี้ ทำ damage ต่อเนื่องนะฮะ ปล่อยเนี่ยก็คือก็ไม่ได้ยาวนานมากนะครับผม แต่ก็คือทำ damage ต่อเนื่องนั่นเอง ปึ๊บแบบนี้เลยไกลไหมโอ้โหโอ้โหโคตรไกล <laughs> ไกลมาก ไปถึงนู่นเลยนะฮะ ไกลจัด ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ เป็น skill ลำแสงที่สามารถควบคุมได้ด้วยนะครับผม ถือว่าแจ่มแมวเลย ต่อไปครับ skill C นะฮะ Light Speed Detroit นะครับผม Destroyer อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค อันนี้คือจะเป็นการพุ่งธรรมดา อ่า มันสามารถใช้หนีหรือว่าทำจังหวะได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราเนี่ยพุ่งโดนศัตรูนะฮะ เราก็จะมีท่าทางที่แตกต่างออกไปนั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง บับ โอ้โหโอ้โหอย่างเท่เอ้ยเท่เกินนะฮะก็คือเป็นการที่เราเนี่ยวับขึ้นไปข้างบนรัวๆนะฮะก็คือความเร็วของความเร็วความเร็วของแสงเนี่ยคือมองไม่ทันกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคดูใหม่นะดูใหม่ บับ เนี่ย ว้า ถือว่าเป็น skill ที่จับล็อกนะ skill จับล็อกนะครับผม มันจะเป็นการทำ damage ต่อเนื่องด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill นี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็น skill จับล็อกเนาะก็ต้องมาดูกันนะฮะว่ามันสามารถใช้ได้มากกว่าสองคนหรือเปล่านะที่พูดถึงคือปกติ skill แนวนี้นะครับมันจะใช้แค่คนเดียวนะใช้ได้แค่ตัวเดียวโอเคมาลองดู บับ เอ่อเหมือนได้คนเดียวนะอุ้ยกระเด็น <laughs> น่าจะได้คนเดียวนะฮะได้คนเดียวเลยนะครับคือไม่สามารถใช้สองคนได้ก็เป็น skill ที่เหมาะกับการ พี วี พี นั่นเองอ่าโอเคต่อไปครับ skill V Wrath of God นะอ่าอ่านแบบซับไทยแบบนี้เลยโอเคครับตัว V ฮะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้โห โอ้ไม่ตายด้วย <laughs> เป็น skill ที่ damage แรงมากนะครับผม skill นี้ครับจะเป็นการไล่อ่าวงวงวงแสงนะฮะปล่อยตามเมาส์ที่เราเอ่อที่เราปล่อยนะครับผมเออกูอธิบายงงๆ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่คือ skill ตัวนี้นะครับมันจะเป็นการที่เราเนี่ยเรียกวงแสงขนาดใหญ่ขึ้นมานะฮะแล้วเราเนี่ยก็จะปล่อยใส่ cursor เมาส์ที่อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับผมอ่ะตรงนี้ผมปล่อยตรงนี้นะฟลุป เนี่ยแล้วมันก็จะปล่อยลำแสงมารัวแบบนี้ซึ่งวงกว้างและ damage จัดจ้านและอีกอย่างโคตรเท่นะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูใหม่นะฮะก็คือ skill เนี่ยเท่มากเราจะลองซูมดูนะครับผมผลแสงเนี่ยผม ให้แบบขั้นต่ำนะทุกแบบผลแสงคือ skill ต้องเท่นะต้องสวยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแสงนะ อ่ะมาดูวงกว้างนะฮะโอ้โหแบบนี้เลยเท่มากก็คือแป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวก็ปล่อยมาแป๊บเดียวนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแสงนะ <laughs> เร็วปล่อยมาเร็วนะฮะโอเคต่อไปครับตัว F นะฮะก็จะเป็น Shining Fire นะครับผมก็จะเป็นการบินนั่นเองอ่า ไอตรงนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากการไม่ตื่นก็คือเราสามารถควบคุมทิศทางได้อ่าอันนี้คือสามารถควบคุมทิศทางได้นะฮะประมาณนี้ก็จะเป็นการสะท้อนแบบนี้เลย อ่าแบบนี้เลยนะฮะโอเคก็ นี่คือผลแสงใน Blox Fruits นะฮะถือว่าทำไว้ได้ดีมากๆผมชอบมากเลย skill Z เนี่ยธนูแบบเนี้ยโอ้โหก็เท่ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ King Legacy กันเลยนะครับผม Let's go ไก่ตัน เค แอล สุลต่านรวยเพชรรวยเงินและมีการันตีดาบในตำนานสูงสุดถึงห้าเล่มคุ้มค่าคุ้มราคาครบจบในแพ็คเดียวที่ Naybux Shop เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ King Legacy นะฮะเราเนี่ยก็ไม่สามารถโชว์โมเดลผลได้นะ อ่าเพราะว่ากูกินไปแล้วนั่นเองโอเคเดี๋ยวไปดูโมเดลในร้านค้าก็ได้นะครับผมฮ่านี่เลยอีหนูนะฮะอีหนู black market นะครับผมผลแสงผลแสงเดี๋ยวหากันนะมันเป็นโลโก้สิมันดูโมเดลไว้นะอ่านี่ครับผมอยู่ในระดับ epic เช่นเดียวกันนะฮะผลแสงโอ้ยผมซื้อเลยดีกว่าถ้างั้น ซื้อเลยได้ไหมเนี่ยอ่าซื้อมาเลยนะฮะไม่ใช่รหัสกูด้วยรหัสยืมเพื่อนมานะครับผม ใช้เงินแบบไม่ต้องบอกนะฮะโอเคนี่ผลแสงก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้นะฮะแล้วก็มีออร่าความเป็นดาวเปล่งประกายตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าสวยงามนะแต่ก็ดูธรรมดาไปหน่อยก็เปรียบเทียบกับ Blox Fruits เนี่ยผมรู้สึกว่า Blox Fruits จะสวยกว่านะครับโอเคมาครับสำหรับผลแสงเนี่ยฮะบอกเลยนะฮะว่าผมเนี่ยอัพ stat มาเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill แรกครับผม sniper ลงทัณฑ์นะฮะอันนี้ผลแสงตื่นนะฮะบอกเลยว่าทุก map เนี่ยจะเป็นแสงตื่นหมดเลย sniper ลงทัณฑ์แหมนี่คือแบบกะเกทับเลยใช่ไหมแบบ Blox Fruits เห็นเป็นธนู อันนี้กะล่อ sniper นะฮะโอเคคือแบบเกทับกันอย่างนี้เลยเนี่ยครับผมมาครับอุ้ยอุ้ยเท่เท่จริงเหมือนบาเลเลย อุ้ย มีการชาร์จหรือเปล่า บับโอ้ยเม็ดเดียวสวยพี่สวย <laughs> ไอ้นี่มันบอสนะฮะมันเลือดเยอะโอเคโอ้แต่ว่า skill ในแบบนี้นี่ต้องยอมรับเลยว่า cooldown โคตรเร็ว <laughs> คือมึงกะ cooldown เร็วไปไหนนะโอเคมาครับ sniper ลงทัณฑ์ฮะ บับ โอ้โหเม็ดเดียว แปดพัน รู้เรื่องฮะ บอกเลยว่ารู้เรื่องผมลองยิงไกลๆได้ไหมธนูใน Blox Fruits นี่ยิงไกลไม่ได้นะอันนี้ขึ้นชื่อว่า sniper ฮะคือผมยิงข้ามเขาได้เลยใช่ไหมเนี่ยลองดูถ้ายิงได้นี่ <laughs> ถ้ายิงได้นี่ยิ่งกว่าจอห์นวิก อ่ายิงไม่ได้นะก็คือเขาเขามีระยะของเขาอยู่เนี่ย ถ้า <laughs> ยิงได้ก็โกงแล้วผมบอกเลยนะฮะคือ skill มัน cooldown เร็วมากนะครับยิงปุ๊บสักแป๊บหนึ่งตดยังไม่ทันหายเหม็นคือยิงได้อีกแล้วนะฮะ ก็จะเป็นรูปแบบที่อ่าเรียก sniper แสงขึ้นมาแล้วก็ยิงทำ damage รอบเดียวนะเป็น damage เอ โอ อี สามารถโดนคนเออโดนคนรอบข้างได้ด้วยอ่าโอเคประมาณนี้นะประมาณนี้ก็ถือว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเท่นะครับผมว่าเท่กว่าสำหรับผมนะเท่กว่า Blox Fruits นะ Blox Fruits เป็นธนูนะผมเจอ sniper เข้าไปก็ร้องนะฮะบอกเลย <laughs> ต่อไปครับลำแสง beam อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบับ โอ้โหนี่คือคล้ายๆ Blox Fruits เลยนะครับเนี่ย <laughs> skill สองนี่ก็คือเป็นลำแสงนะฮะเออคล้ายๆกันเลยนะก็จะเป็นการปล่อยลำแสงที่สามารถควบคุมทิศทางได้เหมือนกับ Blox Fruits เลยนะฮะลืมบอกไปเลยว่าแต่ละ map เนี่ยผมจะปรับภาพสุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นในเรื่องของเอฟเฟกต์ที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะฮะรู้สึกว่าผมเนี่ยน่าจะชอบเอฟเฟกต์ในเรื่องของ Blox Fruits มากกว่าในเรื่องเอฟเฟกต์เนี่ยผมชอบ Blox Fruits มากกว่าเพราะว่ามันเป็นแบบลำแสงที่ดูส่งพลังมากกว่านะครับแต่โดยโดยรวมแล้วเนี่ยตัว skill ก็ใช้งานเหมือนกันก็คือเป็นการปล่อยลำแสงนั่นเองแต่ว่าข้อแตกต่างนะครับผมผมรู้สึกว่าในตัวของ King Legacy เนี่ยเวลาเราปล่อยโดนคนหรือว่าโดนมอนอะไรก็ตามแต่มันจะมีการติด stun นิดหน่อยนะครับผมในส่วนของการใช้งานก็คิดว่า King Legacy น่าจะโอเคกว่าอ่าโอเคนะครับผมต่อไปครับตัว C ฮะลูกเตะ เทวทูตโอ้โหนี่ผลแสงหรือจอมมารครับเนี่ยโอเคมาดูกัน เฮ้ย อุ้ยลืมไปเลยว่าคิซารุเนี่ยจริงๆเขาต้องมีการปล่อยแสงที่ตีนด้วยนะบับ อ่าคิซารุนี่คือเขาต้องมีการปล่อยแสงที่เท้านะฮะลองดูนะฮะ โอ้ ก็คือของ Blox Fruits เนี่ยมันจะเป็นการที่ เหมือนรู้สึกว่าจะพุ่งไปนะอ่ะพุ่งไปแล้วก็อ่าทำ damage รัวๆบนฟ้าแบบมีเอฟเฟกต์เท่ๆวิงวิงวับวับแต่อันนี้คือเป็นการวับ แล้วทำ damage รอบข้างเลยนะคือการใช้งานเนี่ยง่ายกว่าแล้วก็เป็น เอ โอ อี ด้วยนะผมโอ้โห นี่คือกะมาเกทับเต็มที่เลยนะพี่แกเนี่ยอ่ะดูใหม่นะฮะดูใหม่นะ บับ นี่ถือว่าแจ่มแมวเลยเดียวครับต่อไปครับแสงพิพากษาอ่ะมาดูกันว่าเป็นยังไง โอ้โอ้ยนี่เหมือนเมะเลยวินี่ผมชอบนี่ผมชอบ มันเหมือนในอนิเมะครับที่คิซารุเนี่ยเขาจะปล่อยลำแสงมาแบบรัวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยครับอันนี้ถือว่าแจ่มแมว อ่ะดูใหม่นะ เนี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห skill แบบโคตรเวอร์วังนะครับสำหรับผลแสงเราลองมาดูอ่าแบบมุมนี้บ้าง อ่ะนี่นะฮะ โอ้ก็จะเป็นแบบปล่อยลูกแสงไปก็จะมีระยะของเขาอยู่นะครับมันจะแตกต่างจาก Blox Fruits ตรงที่ว่า Blox Fruits เนี่ยมันจะเป็นการเรียกธนูแสงลงมาใช่ไหมเรียกลำแสงมาจากฟ้าแต่นี่คือเราจะปล่อยมาแล้วก็สามารถเลือกทิศทางได้แบบว่า real time เลยนะจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังได้หมดเลยเรื่องของคุณนะ <laughs> ก็คือเอามาเกทับนั่นแหละนะครับผมเออถือว่าการใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยชอบ King Legacy มากกว่าในเรื่องของการใช้งานครับแต่เรื่องในส่วนของโมเดลผลแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยชอบ Blox Fruits นะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูตัว E กันบ้างนะ นี่นี่คือเขาขิงทุก skill เลยนะฮะตัว E ใน Blox Fruits เนี่ยมันโค้งได้ก็จริงนะแต่มันจะเป็นการหักเลี้ยวแบบแบบหักมุมแต่อันนี้ <laughs> เลี้ยวแบบเลี้ยวแบบสามร้อยหกสิบองศานะฮะคือแบบกูเป็นอสุจิเลยกำลังเข้าช่องคลอดเออนะครับผมคือเหมือนมาก <laughs> นะฮะคืออันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผลแสงที่สามารถควบคุมทิศทางได้อย่างอิสระนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยก็คือมันจะแตกต่างจาก Blox Fruits ตรงที่ว่าเป็นการหักมุมเลี้ยวเอานะฮะอันนี้คือแบบเนี่ยดูดิโอ้โหโค้งวงกลมยังได้นะฮะนี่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 จึ๊บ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 เออนะครับผมก็คือโคตรตึงโคตรอันตรายนะฮะสำหรับผลแสงใน King Legacy นะผลแสงตื่นนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะการใช้งานเนี่ยถือว่าตึงเปรี้ยนะครับผมแต่ก็ต้องแยกแยะด้วยนะว่าแต่ละแบบเนี่ย ในเรื่องของสมดุลเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ Fruit Battlegrounds กันเลยนะครับผม Let's go กล่องสุ่มไก่เทพไม่มีเกลือและแพ็กไก่ skill ครบสุดคุ้มค่าแถมบริการฟาร์มที่ไว้ใจได้ที่ Naybux Shop ในส่วนของ Fruit Battlegrounds นะครับมันจะไม่ใช่ผลแสงตื่นนะแต่มันจะเป็นผลแสง วี สอง นะฮะนี่โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้ อ่านี่ฮะ นี่ Light วี สอง นี่เป็นรูปดาวเหมือนกันแต่ตรงเนี้ยมันจะกลับหัวกลับหางนิดนึงนะคือมันจะมีแบบสี่แฉกนะเออมันก็จะเป็นแบบในรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะจะมีรอยแตกแล้วก็มีเอฟเฟกต์อ่ารอบข้างนิดหน่อยก็ถือว่าสวยเลยนะสวยเลยส่วนตัวเนี่ยก็ชอบโมเดลแบบนี้ที่สุดนะฮะอ่าลองมาก็ Blox Fruits ลองมาก็ King Legacy นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อผลแสงใน Fruit Battlegrounds นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับทั้งสองแบบก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงนะครับผมโอเคในส่วนของ skill แรกนะเพื่อนๆครับก็จะเป็นการอะไรเดีย อ่าเรียกไม้เรียกไม้เออเรียกไม้ออกมา ไม้กายสิทธิ์แล้วก็ปล่อย ปล่อยไปด้านหน้านะฮะแล้วเราเนี่ยก็จะได้ passive ที่ว่าติดไม้มาแบบนี้เลยนะครับผม นี่การตีก็โคตรเท่นะฮะก็คือเพื่อนๆงงไหมผลแสงเนี่ยมันจะไม่มีอาวุธมาให้เลยนะฮะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยคือ King Legacy ไม่มีอาวุธเลยแต่ Blox Fruits จะมีหอกแสงมาให้แบบนี้ก็เช่นกันนะฮะในส่วนนี้เขาก็จะมีหอกแสงมาให้นะครับผมแต่เราต้องใช้ skill แรกก่อนอ่า skill แรกนะครับเพิ่มเติมนิดหน่อยฮะเมื่อกี้ยังไม่ค่อยเข้าใจก็คือมันจะเป็นการที่เราเนี่ยปล่อยลำแสงไปนั่นเองอ่ะแบบนี้นะปับ นี่เลย ทีเนี้ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ติดตัวนะฮะแล้วก็มีการติด burning ด้วยซึ่งจะแตกต่างจากทั้งสองแบบก่อนหน้าเอฟเฟกต์ติดตัวแบบนี้ครับมี passive โดยการที่ถ้าเกิดเราปล่อย skill แรกโดนใครสักคน แบบนี้ เราสามารถกดคลิก เอ้าไม่คลิกไม่ไปวะ <laughs> ไม่ไปละเอ้าเฮ้ยมันไม่ไปวะ อ่านี่ไงไปละอ่าคือเราเนี่ยสามารถกดคลิกไปหาเขาเพื่อ warp ไปหาได้เลยนะนี่คือความโกงนะครับผมคือเราสามารถชาร์จประชิดตัวได้เลยฮะดูเนี่ย แล้วก็ใช้เนี่ยหอกฟันแบบนี้เลย นะฮะ ก็คือถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะครับผมผลแสงเป็นระดับ legendary นะฮะอันนี้ก็จะเป็นระดับที่สูงกว่าสองแบบก่อนหน้านี้ที่เป็น epic เนาะอืมอ่ะดูใหม่ครับปึ้ม วงเนี่ยไม่ได้กว้างมากครับแต่ถ้าโดนก็ warp ได้เลย อ่ะทำไมมัน warp ไม่ได้วะ เกมมัน bug อะไรวะเนี่ยเออนี่ไง นะฮะประมาณนี้อ่าต่อไปครับ skill สองครับเป็นในส่วนของธนู อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะบับ นี่ ง้างธนูขึ้นฟ้าแบบนี้แล้วก็เล็งฮะเห็นไหมเห็นวงเล็งไหม เล็งได้ไกลมาก นี่แล้วก็ปล่อยแบบนี้เลย เนี่ยก็คือมันจะ คล้ายๆกับสองแบบก่อนหน้านี้แหละที่เป็นการปล่อยธนูแต่ว่าอันเนี้ยครับมันจะเอ่อเขาเรียกว่าสเกลมันจะน้อยกว่านะอย่างที่บอกว่าสมดุลเนี่ยแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะอย่างที่เห็นเลยนะครับซึ่งอันนี้ครับมันมีข้อพิเศษตรงที่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะล็อกศัตรูได้นะอันนี้คือ skill มันล็อกนะฮะถ้าเกิดเรามีเอ่อ monster หรือว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆนะครับอ่ะดูเนี่ยมันล็อกให้เลยเห็นไหมมันล็อกให้เลยนะฮะเห็นไหมเห็นไหม ปุ๊บอ่ะปล่อยก็ยิงไปเลย นะทำ damage รัวๆแล้วก็ล้มด้วย จากนั้นเราก็สามารถ combo ได้ฮะนี่ เราสามารถใช้ธนูได้นะครับผม ก็คืออันนี้คือข้อแตกต่างที่ Blox Fruits ไม่มีครับคือผมเนี่ยมี คือ Fruit Battlegrounds มันจะมีธนูให้ใช้นะฮะก็คือระยะเนี่ยมันก็จะไกลกว่าดาบแน่นอนครับไกลกว่าหอกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับบอกเลยว่าตึงเปรียแน่นอนในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราใช้ skill แรกนะครับจากธนูก็จะเปลี่ยนเป็นหอกอ่า ถ้าเกิดใช้ skill สองจากหอกก็จะเปลี่ยนเป็น ธนูนั่นเองนะครับผมนี่คือข้อแตกต่างนะถือว่าค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับต่อไปครับ อ่า skill สามนะครับผม skill นี้ครับเป็น skill ที่เอ่อสองแบบก่อนหน้านี้ไม่มีนั่นคือการพุ่งนั่นเอง อ่าพุ่งแบบนี้ นะฮะก็ถ้าเกิดพุ่งโดนเนี่ยก็จะเป็นการทำ damage นะครับผม นอกจากนี้ครับเมื่อเราใช้ skill นี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้คาตานะดาบคู่แสงมานั่นเองครับโอ้โห คือแบบพี่แกมาสุดไงเออไอ้ Blox Fruits นี่มันมีหนึ่งอาวุธใช่ไหม King Legacy ไม่มีอาวุธนี่กูล่อเลยสามอาวุธนะฮะใช้ได้แบบเฟี้ยวๆแบบนี้เลย <laughs> นะครับผมเอออ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะเดี๋ยวดูใหม่นะครับลองใช้โดรนดูว่าจะเป็นยังไง ฟืบ อันนี้น่าจะไม่มีเปรียบเทียบนะครับแบบอื่นไม่มีปึ๊บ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  นี่ฟันแบบนี้เลยนะเป็นสองดาบเลยนะครับผมแล้วก็สามารถใช้ดาบคู่เนี่ยฟันต่อได้เลยนะฮะ นี่วงก็จะรอบตัวแบบนี้คือเป็นคริโตะเลยเดียวนะครับต่อไปเลขสี่ฮะเลขสี่นะครับมันจะเป็นอ่าโอ้เป็นการชาร์จแบบนี้อ่าแล้วก็ปล่อย แบบนี้นั่นเองนะฮะก็จะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็จะคล้าย skill หนึ่งใน Blox Fruits นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ครับมันจะเป็นการที่เราเนี่ยอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรเลยนะฮะก็คือเนี่ยเราต้องเข้าชาร์จศัตรูก่อนแล้วค่อยปล่อย skill นี้นะฮะวิธีการทำงานของมันเนี่ยคือมันจะดึงศัตรูรอบข้างนะครับแล้วก็เอาขึ้นไปบนฟ้าทำ damage แล้วก็ทุ่มลงมาอ่ะดูกันฮะ skill แรกปล่อยไปก่อนครับแล้วก็ warp ไปฮะ skill สี่ครับ ฟึบดึง จับทุ่มแบบนี้นะฮะนี่คือ skill เลขสี่ของ Fruit Battlegrounds นะครับต่อไปฮะเลขห้าเลขห้านะครับมันจะเป็น skill ที่เปรียบเทียบกันทุก map คือลำแสงแสงนั่นเองอ่ะคือลำแสงปล่อยพลังคลื่นแสงมาแหละนะครับผมสามารถเปรียบเทียบได้ทุก map จริงๆนะ skill นี้เพราะว่าเป็น skill ที่ผลแสงต้องมีนะฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนี่ยผม let's go นี่ ถ้าชาร์จเนี่ยยอมรับเลยว่าเท่กว่าแบบอื่น แล้วปล่อยแบบนี้โคตรเท่ นี่ครับผมโอ้โหคือแบบ มันดูส่งพลังมากๆแต่ข้อเสียคือมันไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ครับ คือถ้าเปรียบเทียบกับ Fruit Battlegrounds เอ้ยถ้าเปรียบเทียบกับ King Legacy หรือ Blox Fruits เนี่ยฮะ เขาสองแบบนั้นอ่ะเขาสามารถควบคุมทิศทางได้ไงแต่อันนี้คือควบคุมทิศทางไม่ได้นะถึงแม้ว่าการชาร์จเอฟเฟกต์อะไรมันจะดูดีกว่านะฮะแต่ว่านั่นแหละการใช้งานก็อย่างที่เห็นนะ มันเป็น skill ที่ใช้ยากนะเพื่อนมันต้องหาจังหวะใช้จริงๆสำหรับ skill นี้ผมก็เลยมองว่าค่อนข้างด้อยกว่าแบบอื่นนะสำหรับ skill ลำแสงนะครับอ่ะต่อไปตัว E ครับ นี่ ตัว E เนี่ยมันจะไม่เหมือนแบบอื่นนะอันนี้คือมันจะเป็นการสะท้อนให้เลย นะฮะแล้วก็ปีนได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะฮะก็คือสองแบบก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อ Blox Fruits เนี่ยสามารถควบคุมทิศทางได้โดยการที่มันจะเป็นมุมของมันเนาะ King Legacy เนี่ยองศาอิสระเลยแต่ตัวนี้ครับอิสระเช่นกันแต่ด้วยเรื่องของเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเป็นการที่หักมุมนะฮะแล้วก็สามารถควบคุมทิศทางได้อย่างนี้เลยอันไหนอย่างเงี้ย ยอมรับตามตรงว่าค่อนข้างเท่นะแต่ King Legacy กูน่าจะใช้งานง่ายกว่านะส่วนตัว skill บินเนี่ยผมชอบ Blox Fruits นะเพราะว่ามันมีแบบเออมันเป็นผลแสงอ่ะมันจะแบบควบคุมทิศทาง ขนาดนั้นได้ยังไงตามหลักอนิเมะแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องสะท้อนกระจกด้วยซ้ำนะ <laughs> นะถึงมันจะ warp อะไรได้นะคือนั่นแหละตามนั้นเลยนะฮะส่วนตัวเนี่ย skill การบินผมก็ชอบ Blox Fruits ที่สุดนะครับผม มาเพื่อนๆครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันเลยนะฮะในเรื่องของ Blox Fruits King Legacy และ Fruit Battlegrounds ครับชอบแบบไหนเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มานะส่วนตัวเลยครับแบบที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็น Blox Fruits นะครับผมอ่า Blox Fruits นะผมรู้สึกว่า Blox Fruits มันสวยอ่ะแล้วก็ skill มันเท่นะถ้าแบบเอ่อเปรียบเทียบกับทั้งสองแบบนะส่วนตัวนะผมชอบ Blox Fruits มากสุด เพื่อนๆชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับผมโอเคหากใครชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ